เขาก็งงเราเดินหลายรอบแล้วนะ
เฮ้ยวันนี้สนุกมากอ่ะ ไม่ใช่ ขำมากแบบว่า พี่มีอย่าพูดอย่างนั้น บอกคนหัวลงตัวสี่คนแล้วแบบ
โอ้แล้วพี่ดูตัวแต่แข็งนั่นแหละ
เออบอกว่าแบบสุดๆอ่ะขำแบบว่าบอกผลพูดเลยพูดพูดอย่างพูดพูดพูด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเอ่อที่ Central World งานของ True Vision อ่า Anywhere 140 ช่องนะครับ วันนี้เรามาสนุกสนานกัน รับรองว่าติดตามได้นะจะมีคลิปไปอยู่แหละนะจ๊ะ มีอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ปะคะ นี่นะครับ ใช่นะครับ รับรองมันแน่ติดตามชมนะครับทีนี้เป็นพวกเราทั้งนั้นเลยครับเอาอ๋อ นี่แหละ นี่เลยถ้าจำได้แล้วว่าอยู่ตรงนี้จริง ๆ ตอนนี้เรากำลังอ่าหาที่จอดรถนะครับ จอดตรงไหนเราก็จำไม่ได้นะฮะตอนนี้เราจำได้แล้วว่าเราจอดตรงนี้นั่นแหละครับ ใช่ไหม นี่ผมจำได้มันต้องลงนี้
ลงอันนี้ไงเราจะลงชั้นล่างเลยใช่ไหม
ไม่อาล่างจีนะ
ใช่ข้างล่างเลยครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นี่เลยเอาเอานี่เลยพี่ผมงงที่นี่เขางงหรือว่าผมงง นั่นน่ะสิ ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับเอาละฮะเราเจอบันไดเลื่อนแล้วนะครับ จะลงบันไดเลื่อนกันแล้วก็ไปลงลานจอดรถกันจำได้แล้วเจอแล้ว ลานจอดรถ เพราะว่าผมจำได้ว่า ตอนขึ้นมาเราก็ลืมดูว่ามันอยู่ตรงไหน
เราจะถ่ายมุมเสยจะดูว่าผอมหรือเปล่า
ลืมดู เอ๊ะอ้าอ้าว นี่มันตรงไหนเนี่ย
อ่ะโอ้อ้า
อุ้ย
ฮะ แล้วผมจะตาม
ใช่ไหม
ฮะ
นี่เราจะรถมันบีนะบีหนึ่งชั้นอะไรอ่ะ ไม่จอด
โซนสีอะไรที่จอดอะโซนสี
เอ่อ ถ้าบอกทุกคนแล้วทุกคนจะโกรธนะครับจำไม่ได้
รู้เลยแล้วว่าจะตอบว่าอะไร
จำไม่ได้เลย
รู้เลยว่าจะตอบว่าอะไร
เราก็ลืมดูเสาเหมือนกัน
รู้แล้วว่าจะตอบว่าอะไร
ตกลงใช่ไหม
จำไม่ได้จริง ๆ
อะไรอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
อะไรนะ
โหยคะมันมีหลายโซนนะลูก
อ่า คิด คิดซะว่าออกกำลังกาย
มันมีหลายโโซนนะคะ
ผมจำได้ผมจะอยู่ช่วง
จดไว้ไหม ไม่คราวหน้านะก็ถ่ายรูปไว้ที่ที่เสาที่เราจอดรถ
ฮะ หืม
ถ่ายรูปเสา
พวกพี่กระจายกันหาสองหก
มันมีเหลืองส้มฟ้า
เดี๋ยว ตอนเนี้ยเกิดอาการยุ่งแล้ว
เพราะว่าจำไม่ได้จริงๆ
พอสิ่งแรกที่ผมจอดอะเสาสีอะไร
จำไม่ได้
จะบอกว่าสาวจำสีไม่ได้จริงๆ
เนี้ยมันจะมีสีอ่ะ แล้วมันก็จะมีเลขบอก
และจำไม่ได้จริงๆ เอาแล้วครับ
โทรโทร
เราต้องตามหารถสองหก
เข้ามาเข้ามาตัว
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่ใช่แล้ว
เอาละครับ
พี่หลุย
เฮ้ย
บอกว่า
เอาง่ายๆผมบอกว่าไปหารถผมเจอได้ผมกอด
ผมว่าง่ายถ้ามีทางเดียวก็คือ เราไปเริ่มตั้งแต่ลานจอดรถข้างหน้ามา เพราะว่าผมจำได้ว่า ผมขับเข้ามา
แล้ว ซ้ายหรือขวาขับเข้ามาแล้วซ้ายหรือขวาลูก
ฟ้าเหรอ ฟ้าหรือเปล่า เข้ามาจากข้างหน้าใช่ไหมสีฟ้า
สีฟ้าอยู่ฝั่งโน้น
นู่นนู่น
สีฟ้าอยู่ฝั่งโน้น
สีฟ้ากันเถอะพวกเรา ออกกำลังกายครับอย่าคิดมากฮะ
แล้วผมจะได้ของ
สนุกสนานเราชิวๆอ่า
เจอแล้ว จะได้จอด
เราเจอรถแล้ว เจอรถแล้วครับเสาสีฟ้านะฮะ
ดีใจด้วย
ดีใจด้วยกับทุกคน
เจอแล้ว
ทุกคนครับผม โล่งอกโล่งอกจริง มีแต่แน่นอกแต่นี่ผมโล่งอก เราเจอแล้วนะครับผม เราเจอรถเราแล้วแม่คนอะไรจอดรถไม่ยอมดู
ดูเสาให้เราด้วย
จริง ๆ เลยเชียวคุณเอ๋ยแหมจุกรูอะไรเนี่ย มาแล้ว
เอาเราไปด้วย
ระวังรถครับระวังรถตากล้องระวังรถครับตากล้องระวังรถนะตากล้องระวังรถครับระวังรถครับ ระวังรถครับระวังรถครับ
ถ้าโหนบอกพี่ว่าให้เข้าตั้งแต่หน้าห้างก็จะบอกตั้งแต่แรกแล้ว
เราเจอรถของเราแล้วครับผม
แบบที่คาดมามาเนี่ย แบบที่คาดมา
เดี๋ยวเราจะเอาของเก็บก่อนนะจ๊ะ
เอามาแต่งตรง
มันเอง
บ่ายสาม
เริ่มเมื่อยแล้ว
ก็พี่พี่แหม่มบอกเมื่อกี้บ่ายสามใช่ปะ
บ่ายสามโมงครับ
ดีนะ
บ่ายสามโมงครับ พรุ่งนี้เราจะไปเจอกันที่ห้องอะไรนะ
ห้องซ้อมเป่าฮูก
ป่าฮู้ ทาวน์อินทาวน์นะครับ 17 รับรองว่าสนุกแน่
ไม่ใช่สิบเจ็ด
ฮะ
ห้องป่าหุ้มมันอยู่ซอย
ห้องป่าฮู้อยู่แถวลักหกหก
อยู่ตรงไหนวะ
ลักหกหก
แกไปแกบอกเขาสิบเจ็ดเขาก็ไปผิด
ไปสิบเจ็ดก่อนไง แล้วก็ไปเดินไปเอา
ใช่ทาวน์อินทาวน์
แถวที่รอไกลตอนนั้นใช่ไหมถ่ายแล้ว ร้อนเถอะ
พรุ่งนี้ไม่เจอกัน
นี่ครับรถผมเจอแล้ว สบายใจแล้ว ไม่ต้องห่วง
ถ้าเมื่อกี้คุณหันมองซ้ายนิดคุณก็จะเจอประตูทางออก
ฮะ
เนี่ย
แล้วไปเดินอ้อม
แล้วจะเดินอ้อมทำไม
ก็เดินอ้อมไปเพื่ออะไรเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ถามแล้วว่าจอดตรงไหนเขาบอกแต่ว่าหน้าห้างเข้ามาเจอเลย
ไม่ใช่นก นกน้องชวนออกกำลังกายจะได้แบบว่าเพรียว ไม่ไม่เขาอยากซึมซับบรรยากาศอย่างนี้นาน
อ๋อเมื่อกี้เราลงเนี่ยพี่
ใช่ค่ะ
ใช่
ซ้ายมาก็เจอแล้ว ๆคือบางทีวิธีสามหน้าก็ใช้วิธีอื่น
เหมือนอุ่นเลยอ่ะ
ก็ได้
เหมือนอุ่นครั้งที่แล้วอ่ะ ที่ที่ที่งานในเนี่ย
พาขึ้นบ้านผีสิงอันนั้นอะ
ล่าสุด เออพาขึ้นไปสิบ
ไม่มี
ผมด้วยเหรอผมเหรอ
ไม่ได้ ไม่ใช่คุณ
พี่โอนเหรออ๋อ
ถ่ายข้างหลังทำไมนั่นนะถ่ายไปยัง
เฮ้ย ร้อนเถอะไปเถอะ
ไปไปแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันอาทิตย์หน้านะ
สวัสดีครับ
เจอกันโอเค
พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่มา
บ๊ายบาย ครับผม
ขับรถดี
แล้วก็อะไรผมมีอะไรนะพวกเนี้ย
โอ้โห
ซ้อม
เป่าฮูกแล้วก็
อาเซีย
ซ้อมอัด
อัดเสียง แล้วก็เสา
ๆเอาเอาตารางวันเสาร์ไหม
เคย เคยเคยจำอะไรเองได้ไหม
ลงระบำแล้วก็สยามกีฬา
โอเค แล้วเรามากี่โมง
สยามกีฬา
เช้าป่ะ
ลงระบำเช้า
สยามกีฬาที่ไหนกี่โมง
วันจันทร์ผมไปไหนนะ
ไม่
ไม่
โอ้โหชอบกับแมทวิวแมทวิว
ช็อกโกแลตวิว
รันวิน
เกษตรนวมินทร์
วันหลังใหญ่
แล้วก็วาง
บ๊ายบาย
โหน
คาน บอกว่าจรันไปจรันหกสิบสามด้วย
ไปทำไม
บ้าน
บ้านวิวบ้านมีชัย
บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
บ้านพี่วิชัย ขับรถดี
พี่ชัย
ไม่บอกมันล่ะ
มันเข้าไม่ถึง
สนามกีฬาที่ไหนอ่ะ
อะไรจะบอกอะไรจะบอกอะไร
บอกเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วก่อนที่จะไป
ๆกาบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออบอกไปบอก
จะบอกไหม
บอกเลยเพราะแป๊บนึง
พี่อุ๋มก็จะบอก
พี่อุ๋มจะพูดว่า
เอ้ย
ก็จะบอกก็บอกน้อง
เป็นไร โอ้โหฉันจะบอกอย่างนี้ เข้าไปในรถเลยดีไหม
เอออย่าเยอะ
อะไร
ไปคิดมากนะพี่ถึงรถล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แต่คิดถึงพี่เยอะนะ
มันไม่ได้ยิน
ลมเสียผมเปิดใหม่จะไปก่อนเลยที่ก่อน พอแล้ว เลี้ยวเลี้ยวขวาไม่ได้ใช่ไหมวนออกนี้ใช่ไหม
ต้องซ้าย
บอกมันนะซ้ายเดี๋ยวมันเลี้ยวขวานะ ซ้าย ซ้าย
ซ้ายแล้วเลี้ยวขวาโดนชน
ว่าแล้วเปิดกระจกถามจริงๆด้วย
แม่ศิลปินจะเลี้ยวผิด โอ้โห
คิดถึงพี่เยอะนะ